สวัสดีครับกลับมาพบกับผม sharifyasan sharifyasan ก็ยาสานก็ชื่อไทยนะฮะเพื่อนตั้งให้ <laughs> หรือจาโคโบะนั่นเองคนเดิมนะครับ จาโคโบะทาโกะอะไรก็ได้แล้วแต่จะเรียกชาริฟก็ได้แล้วแต่ครับ ก็ยังอยู่กับ Gay Hazard ภาค2นะครับตอนนี้ก็ part สุดท้ายแล้วโอ้วันนี้ก็เป็นหวัดหน่อยนะฮะเสียงไม่ค่อยมีแต่อยากถ่ายให้มัน จบๆไป โอเคฉากเมื่อกี้เป็นฉากที่พระเอกเรานะฮะกับคริสตัลนางเอกช่วยกันวางระเบิด C4 เพื่อจะระเบิดวิหารดร.ozz นะฮะ แต่มีเรื่องน่าฮาอยู่ก็คือ ทำไมลุงจอนโชไม่ตาย ลุง C4 10 กว่าลูกนะทำไมลุงไม่ตายเกิดอะไรขึ้น สำรวจเงิน เงิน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  money money ซื้ออะไรดีอะ ซื้อหมดแล้วอะ ผมเพิ่งขาย handgun ไปใช่ซื้อมาสะสมปืนเล่นเดียว ทีนี้เราก็มีปืนครบทุกชนิดแล้วโอ้เย่เอ้ยเดี๋ยวเหมือนจะไม่ครบ มันเหมือนจะขาย Killer 7 ไม่ขายทิ้งขาย flashbang ไม่ใช้แล้วขาย ไม่ใช้ขาย อะไรอีกไม่ใช้ ขาย พอไหมไม่พอโหโหลดใหม่ ไม่สนโหลดใหม่ ฮ่าฮ่าทีนี้แล้วก็มีเงินซื้อแล้ว <laughs> ร้ายกาจมากโอเคครับเดี๋ยวขึ้นวาร์ปข้างบนไปก็เป็นบอสตัวสุดท้ายของเกมแล้วคือดร. ozz เนี่ย ozz Killer 7ซื้ออะไรดีซื้ออะไรดีไม่ซื้อแล้วกัน โอเคไป <laughs> ดร. ozz อ่าฮะหัวเหลืองมาเชียวจบสิ้นกันแล้วสินะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันสร้างไว้ จบสิ้นแล้ว วิ่งดร.วาร์พวกแก เพราะพวกแก ฉันต่างหากที่เป็นคนพูด ใช่แล้วฉันเองเอาไม่ใช่ คนนายต่างหากใช่แกมันเร็ว หุบปาก Shut up แกมันปีศาจ บังอาจทำลายสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ ใช่ถ้าแกไม่ทำฉันฉันก็ไม่ทำแกโอเคไหมจบปิ้งเลย ไม่ต้องมาแก้ตัว <laughs> มันยกโทษให้แกแน่ๆ อุ้ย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 ใจเย็นใจเย็นพี่ ใจเย็น ดาบ sephiroth ฟันมาซามูเนะ แย่ระเบิดได้ด้วยโอ้โห อะไรวะจบแล้ว ไปปิดคลิปจบจบ อ๋อยังไม่จบนี่เองโอ้โห ดาบมาซามูเนะของ sephiroth นะครับฟันบอสแรงมากๆขอบอกเลย <laughs> ไม่แล้ว นึกไม่ถึงเลยว่าสุดท้ายฉันจะต้องใช้สิ่งนี้กับแก พอเถอะมันจบแล้ว <laughs> นึกไม่ถึงเลยว่าฉันจะใช้ไวรัสตัวใหม่ยังมีเหลือด้วยเหรอ หรือว่า ใช่มันสมบูรณ์แล้ว <laughs> แกจะเอาอะไรมาสู้ฉันยิงแกมาเมื่อกี้ฉันจะมีดาบมาซามูเนะ <laughs> ตายซะ What the fuck นี่ตัวดรozz 8 บิต <gasps> วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง เติมเลือดเติมเลือด เดี๋ยวเดี๋ยว โคคาโคล่า เฮ้อมีดาบมาซามูเนะเฮ้ยดาบฟันคริสตัลไม่ได้ เลดนาย เชื่อ อู้ด็อกเตอร์ใจเย็น โอ้ช ใจเย็นๆ ใจเย็นๆสิจ้าเอ้ย เอาหมดแล้วนี่หว่า อุ้ยชะ อุ้ยฟัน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 มันฟันมัน ชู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  โอ้ ตายระเบิดทุกตัวเลยบอสเกมนี้ บอกแล้วฉันมีดาบมาสมุเนะเดวิลออส ก่อนฉันจะตายอย่าลืม คนเราเกิดมาเพื่ออะไร อ๋อ เพื่อมาใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้แล้วก็ตายไปใช่ไหม ฉันน่ะ ถึงได้ส่องหาหนทาง ที่จะพยายามคิดค้นไวรัสพวกนี้ขึ้นมา นอกจากทำให้คนแข็งแกร่งแล้ว มันก็เป็นเกย์ด้วยเอาไม่ใช่ <laughs> ที่ฉันทำไปมันผิดหรือไม่ เรื่องนั้นฉันไม่รู้ I don't know what you speaking โอ้เพลงนี้กีตาร์พอไหมตึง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  ใช่แกพูดเท่ไปตลอดแกเป็นพระเอกนี่นะฉันเป็นตัวร้าย ไม่ใช่แล้ว ไม่ C4 ไม่พอเหรอระเบิดไปแล้วระเบิดอีกแล้วเนี่ย <laughs> ลาก่อนเอิร์ธ ปบระเบิดแล้วกระบูม explosion ว้าอ้าว no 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 แผ่นดินไหวไอเราอยู่บนวิหารลอยฟ้าลงแผ่นดินได้ไง เมฆไหล เมฆไหวเร็วเร็วเร็ว ตูม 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 กระบูม explosion ทำไมไม่ระเบิดเลยอ่ะ มันเหมือนใครจุดพลุเล่นเลยเออโอ้โหนางเอกมาแล้ว นี่ฉันเองเบเดนเบเดน โอ้โหคริสตันขี่ฮอ เท่มาก โอ้โหระเบิดตุ้มตุ้มใหญ่เลยจอฟ้าไอ้จอขาวแล้ว ตุ้ม ตุ้มแล้ว เธอขับฮอเป็นด้วยเหรอ เคยหัดอยู่บ้านตอนอยู่ไทยแบงเจอร์ ใช่ทำกันหลายอย่างด้วย อ้าว โอ้ยตบมาทำไมอ่ะ คิดทดสอบดูไงมันต้องใช้ปืนคริสตัลต้องยิงหัวมันทดสอบดูไงว่ามันติดไหม แล้วจ้าไม่ใช่ความฝันเดี๋ยวปั้นยิงหัวกลับเลยเอาไม่ใช่ <laughs> โอ้เย่แล้วก็เล่นจบแล้วแกศาสตร์นะครับ part นี้ part ที่6จบแล้ว6 part ที่จริงก็มันก็น่าจะมากกว่า6 part แหละแต่ผมก็เล่นคร่าวๆมานะฮะ ก็ใครที่สนใจ เล่นเกมนี้ก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์โหลดไว้ด้านล่างนะครับผลงานของท่าน griever จาก Thailand RPG Maker Community หรือ irpg นั่นเอง นี่ก็เป็นเครดิตของเขามีใครบ้าง Director griever สำหรับใครที่อยากเล่นภาคนี้นะครับโหลดได้เลยด้านล่าง description ข้างล่างนะครับ ส่วนภาค3อาจจะ เอามารีวิวดูบ้างนะในการรีวิวข้างหน้า ภาคหนึ่ง หลายคนหาไม่ได้แล้วเพราะว่า <laughs> เขาลบลิงก์ไปแล้ว ผมไม่อยู่เดี๋ยวผมค่อยรีวิวให้ดูกันเอามาประชดให้ดูว่าเราก็มีนะเฟ้ยไม่ใช่ ก็ใครอยากได้นะครับ เราต้องไปขอท่าน griever เป็นกรณีพิเศษนะฮะAI griever ทำอันนี้เป็นเครดิตเขานะครับว่ามีใครทำบ้าง Script Interbrain griever Auto Save โอเคเราไม่ดูได้ไหมอ่ะเรากอได้ไหมอ่ะ อ้าว โอเคกดมาแล้ว อะไรเนี่ย ตึงตึ๊กตึงตึ๊ก cloud ฟู ดีนะตอนโดดใส่ Materia Underwater ไว้ อ๋อถ้าเกิดใครเล่นมา part 2เอ้ย part เท่าไหร่วะ เหมือนจะ part แรกๆนะตอนแรกๆภาค2ภาค2ตอนแรกๆถ้าเกิดใครเล่นมานะครับจะจำได้ว่าเราสู้กับ cloud และ cloud โดดน้ำตายนะฮะเพราะเราคิดว่าเรา ไอ้สักอย่างแหละผมจำไม่ได้แล้วโอเคต้องมาเล่นดูนะฮะ อ๋อไว้เจอในเกมว่าภาษาภาค3ได้เลย cloud เจอกันแน่ภาค3โอ้เย่ตบมือ เก่งมาก โอเคครับเมื่อเราเล่นจบเราก็จะได้โหมด Extra มา เข้าไป โหเกน่ากลัวว่ะกล้ามเป็นมัดเลย มันกล้ามหรือมันอ้วนเนี่ย อันนะครับอันแรกก็คือโหมดคริสตัลก็คือโหมด ภาคของภาค2เองเป็นเนื้อเรื่องของฝั่งคริสตัลไม่ใช่ของฝั่ง Earth นะฮะส่วนโหมดที่2คือคริสตัลพาส เป็นเนื้อเรื่องของคริสตัลตอนอยู่เกียร์สาภาคแรกนะครับ ส่วนนี้คือ free mode ก็คือจะให้ โหมดนี้คือโหมดยังไงก็ได้เลือกด่านได้มีเงินประมาณ9ล้านกว่านะฮะซื้อเอาแต่ผมเล่นคริสตัลพาสให้ดูแล้วกัน เป็นเนื้อเรื่องตอนคริสตัลอยู่เกียร์สาภาค1นะครับตอนที่สมัยอยู่ไทแวร์แองเจิล1ปีก่อน สมัยฉันอยู่ไทแวร์แองเจิลเห็นไหม ภารกิจ ซึ่งทำให้ ผลกระทบจะอ่านทีละคำทำไมวะเนี่ย วิ่งมีการแล้ว อันนี้นะครับถ้าใครเคยเล่นเกสาภาคแรกจะจำแบบนี้ได้แน่นอนแบบนี้เป็นแบบที่มีเกย์เยอะมากๆดีมาก ใช่เจ้าเรืออะ ขโมยไปอยู่ไม่ใช่เหรอ ตามมาเขาไม่เจอ แล้วชิงไวรัสนั้นมา ค่ะ ตอนนี้ถือเป็นโอกาสดี ฉันได้ข่าวมาว่า ไฟโบสดาราดังไฟโบสนี่ครับเป็นดาราดังของ Thailand RPG Maker Community หรือ IRPG เลยถ้าเกิดใครอยู่ในสองบอร์ดเนี่ยมานานๆจะเข้าใจว่าทำไมไฟโบสนะครับถึงดัง เขามีชื่อก็คือชื่อว่าเรือไฟนั่นเองดังมากคนนี้ ทราบแล้วค่ะ คริสตันนะครับเป็นตัวละครที่ใช้เวทมนต์ในการต่อสู้นะครับ เปิดการ์ด อ้าวติดแล้ววะอ๋อ โนเกไล่ไม่ไล่ตุ๋ยนะไล่ฆ่าเนี่ย ทดสอบเวทดู โอ้ยยิงเวทไฟ กับผู้ เวทแรงมากที่จะไปเห็นไหม ก็วันนี้ก็ขอจบรีวิวแค่นี้นะครับเจอกันใหม่เกมหน้าโอ้ย เจอกันใหม่เกมหน้าครับบ๊ายบาย